ของเลย
ของไผบุ ของเก่าๆ ของไผบุ
ทองใสครับ
อ๋อ ของพ่อใหญ่ทองใส
โอ้ อาจารย์ทองใสครับ นี่อาจารย์ทองใสก็มา ครับ หลวงพ่อแพร สองพันห้าร้อย
หาตัวเดียวเนาะ พระอาจารย์
ขออีกตัวหนึ่ง
รอ รอ รอขันน้ำมนต์เนาะจ้ะ บัดนี้พระอาจารย์ที่ได้เวลามื้อประมาณจักโมงจ้ะ ขันน้ำมนต์
บ่ายโมงเด้อ บ่ายโมง
บ่ายโมงครับ
บ่ายโมงเนาะค่ะ
ตอนนี้เที่ยงกว่าแล้วครับ
บ่ายโมงตรงบ่ค่ะ
อีก
บ่ายโมงเริ่มเลย
อีก 35 นาทีครับ
ขันน้ำมนต์
ตอนนี้
อีก 35 นาที
ตอนนี้จักโมงแล้ว
อีก 35 นาทีแล้วว่าซั่นแล้วว่า
35 นาทีครับ
ตอนนี้เอาห้าไปก่อน
เอาห้าไปก่อนครับ
หามา
ห้าไปก่อนนะครับ หาไทยนะครับ
หาไทย
เพราะมัน 511 บ่
ครับ จังว่าผมก็ว่ามันหานะ 51 นั่นแหละนี่
อันนี้บ่เกี่ยวเด้อนี่ อันนี้มัน
บ่แม่น
อันนี้ขีดเน้นให้เอาเดี๋ยว
อันนั้นคือ
ขีดเส้นใต้
อันนั้นคือตัวชัดเจนครับ คือเพิ่นเห็น
เอาไว้อาจารย์มันคืออันปึกแต่คือก็ตีบ่ได้ มันก็หนึ่งหนึ่ง บ่แม่นได้ขีดเลยนะ
เพิ่นเห็นเป็นชัดเจนครับ ห้าครับ ห้าตัวเดียว
มันบ่แม่นนั่นดอก
อย่าคิดไปหลาย มันได้หลายตัว
คือว่าได้หาตัว
เดี๋ยวนี้เน้นๆ เลย
ครับ
เพิ่นขีดเส้นใต้ซื่อๆ อย่าตีเป็นหนึ่งหนึ่งเด้อ
ครับ
ช็อตแรกนะครับ คือพระอาจารย์เล่านั่งสมาธินะครับ ก็เห็นคล้ายๆ เลขห้าไทยนะครับ พี่น้องครับ นี่ครับ
ครับ
นี่ครับ พิจารณาเอาเองนะครับ แต่ว่าผมแอดนี่ห้าพระรวยแต่ว่าเป็นเห็นห้านะครับ
หันลมแห้งๆ
เอารออีก
ครับ
ช็อตหนึ่ง
อีกช็อตหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ พระอาจารย์ อาจารย์เพิ่นเห็น
บัดนี้ก็สิให้อาจารย์
ครึ่งชั่วโมงก็จะได้
อาจารย์เห็น
ครับ ออกไปรอข้างนอก
สำหรับคลิปนี้ก็เอาเลขห้าไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ
เดี๋ยวก็ได้ เดี๋ยวก็ได้
ได้ ได้
เป็นห้านะครับ เป็นห้า เป็นห้าหลักหน่วยนะครับ หลักหน่วย ส่วนตัวขีดนั่นก็หน้าแล้วครับนะ ห้าหลักหน่วยแน่นอนครับ ชัดเจนนะครับ อาจจะเป็นหนึ่งห้าก็ได้เด้อท่านผู้ชมนะ ที่หน้าออกเพิ่นเห็นจังซั่นครับ นั่งทางในเห็นจังซั่น
เตรียมสถานที่ เตรียมสถานที่ตั้งกล้องเด้อ
รอขันน้ำมนต์ค่ะ สวัสดีค่ะ คลิปนี้
เอาสำหรับคลิปนี้ก็พระอาจารย์เพิ่นนั่งสมาธิค่ะ ได้เลขห้านะคะ เห็นแต่เลขห้าลอยมาชัดนะคะ แต่ว่าตัวที่เราขีดไว้ตรงนี้ ก็เห็นเป็นแบบนี้ เราก็บ่รู้ว่าเป็นตัวใดเนาะค่ะ ต่างคนก็ต่างตีว่าเลขหนึ่งกันนะคะ
แต่ว่ามันขีดเขียนเขียนมาก็หายไป
แต่ว่าก็รอถ้าขันน้ำมนต์อีกทีหนึ่งค่ะ เบิ่งใส่กันเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
แต่เดี๋ยวนี้ต้องมาตามพระ
สำหรับคลิปนี้ก็จบคลิปไปเพียงแค่นี้นะคะท่านผู้ชม ถ้าติดตามขันน้ำมนต์อีกทีหนึ่งนะคะ
แล้วแกก็เป็นคนสร้างเองเลย สร้างให้ผม
ลูก
จะเตรียมสถานที่ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะ ทักทายพี่น้องเอฟซีอยู่ใน
ถ้ามาภูเที่ยวเลย
ไลฟ์สดนะคะ
โอ้ย ผมมา
เสียงได้เด้อพี่น้องเด้อ มื้อนี้นะคะ เป็น
ผมย่างเข้ามาเราเบิดพอดี
โอกาสดีนะคะ โอกาสดีพี่น้องเอฟซี จะได้เห็นบรรยากาศสดๆ พระอาจารย์จากวัดป่า
สองเนาะค่ะ
บ้านโนนยอเด้อค่ะ
รอบเดียวเด้อ บ่มีการวัดป่ารอบที่รอบเด้อวัดป่า
แห่ค่ะ
วันที่ 12
ภาพสัญญาณเสียงเป็นจังไดเนาะ 237 ท่านนะคะ
เอาแล้วนั่นแล้วก็เอากลับมาที่วัดแล้วสรุปเลย
ไปช่วยวัด
ปูนาคือเก่าเนาะค่ะ
โอ้
เปลี่ยน
ต้นโพธิ์
ต้นโพธิ์
โอ้ ต้นโพธิ์หม่องที่
ป่าอ้อย
ป่าอ้อย ป่าปาม
ที่ว่าไปจอดถ่ากันนั่นน่ะ
อ๋อ
เราจะจอดถ่าเมื่อนั้นน่ะ
อ๋อค่ะ สวัสดี
นู่นบ้านเก่าน่ะ
บ้านเก่า
พิธีสิเริ่มบ่าย 1เด้อค่ะ อยู่นำกันไปเบิ่งไปซะก่อน แอดกะตอนพิธีพระอาจารย์เพิ่นทำนะ แอดกะสิตั้งแต่กล้องไว้นะคะ ให้พี่น้อง
อันนี้สิเป็นเลขนั่งสมาธิเด้อค่ะเด้อ
กว่าแอดมินอยู่ดอก เพราะว่าแอดมินตั้งกล้องไว้แล้วก็จะออกไป
ก็หาคนบ่
ค่ะ
ที่นั่นเหรอ
เดี๋ยวนี้ก็จะชุกละหุกวุ่นวายเสียง
พระองค์นี้มาเสร็จปุ๊บ
อันนั้นกันแน่อยู่ดอกเด้อพี่น้อง แต่ว่าภาพสัญญาณเสียงชัดเจนอยู่เนาะ สวัสดีค่ะ ตัวไหนคะ ตัวนั้นค่ะ บ่ทันได้เด้อค่ะ พิธีบ่ทันเริ่ม แต่ว่าพระอาจารย์ขณะที่รอเวลา พระอาจารย์เพิ่นนั่งสมาธิค่ะ เราบอกว่าเราเห็นตัวนี้แหละค่ะ นี่จ้า นี่ผู้เข้ามาทีหลัง ชัดบ่ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้สด
โอ้ สดอยู่บ่
ค่ะ
โอเค
นี่ล่ะ เราเขียนว่าเราเห็นเลข 5 ตัวเดียว แต่ว่าก็เป็นตัวนี้ก็ตามนี่ที่เราวาดให้เบิ่ง จักสิเป็นตัวใด แต่ว่าเลข 5 นี่ชัดเจนว่าซั่นค่ะ เลข 5 ไทย ดูจากฮ่องกงชัดค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณทุกท่านทุกคนเด้อที่เข้ามาให้กำลังใจนะคะ มาเบิ่งนำกัน เบิ่งนำกัน ตอนนี้ได้เลข 5 ไปก่อนนะคะ
ของมนต์อาจารย์ก็ได้
ตอนพระอาจารย์เริ่มพิธี ขันน้ำมนต์จักสิเป็นตัวใดเด้อพี่น้องเด้อ ถ้ารอเบิ่งไปนำกัน
นี่ยังก็เต็มเต็มแต่นั้นของ
อาจารย์เอาไว้ใส่มืออาจารย์ก็ได้เพราะว่ามันตั้ง
ครึ่งชั่วโมงใช่ไหมครับ
เอาไว้ใส่ก็ได้
ใช่ค่ะเพราะว่าบ่ายหนึ่ง
มาแน่ๆ
พระอาจารย์จะเริ่มเลย
สิเป็นเลขขันน้ำมนต์บ่ค่ะวันนี้
ก็จะมารวมกับ5นี่ใช่ไหมครับ
ค่ะก็จะเบิ่งใส่กันว่าจะเป็นตัวนี้มีตัวนี้บ่เนาะค่ะพระอาจารย์เนาะ
คนละอย่างหรอก
คนละอย่างอันนี้เพิ่นนั่งสมาธิ
ครับครับ
เห็นตัวเดียว
ครับผม5
อันนั้นเพิ่นสั่งหยังนั่นอาจารย์เพิ่นสั่งอีหยัง
พระใหญ่ค่ะพระพุทธรูปใหญ่
พระพุทธรูปปางปก
สูง
สูง24 เมตร
เมตร ราคา6 ล้าน
ครับราคา6 ล้าน
งบประมาณ6 ล้านบาทค่ะ
24 เมตร
ค่ะ
สูง24 เมตร
หน้าตักก็20
รออีกครึ่งชั่วโมงนะคะสิเป็นเลขขันน้ำมนต์นะคะอันนี้เป็นเลขนั่งสมาธินะคะ
FC เพิ่นฝากร่วมทำบุญนะคะ
สูงเท่าใดกับพระอาจารย์
FC เพิ่นพ่อฝาก
คนที่สร้างเท่าใดก่อน
อาเฮฮาตั้งกล้องให้หน่อยหน้าพระอาจารย์ยังเลย
ไปท่านกันได้กันได้เนาะ
ไปท่านได้ใจค่ะ
ได้
เพราะว่าท่านนี่ไปสิไป
เพิ่นซื้อละเพิ่นซื้ออันนี้พร้อมละ
อ๋อค่ะใส่นี่รถ
อันนี้ท่านไปวัดนี่ละ
นี่เด้อค่ะเพิ่นจะบ่ประสงค์ออกนามนะคะเพิ่นร่วมทำบุญกับวัดโนนย่อ1,000 บาทนะคะ
สาธุสาธุร่ำรวยร่ำรวยโชคดีเจ็บก็ไข่เนาะ
หักลงอีกเด้อเดี๋ยวมันสิเห็นหน้าพระอาจารย์นั่นเห็นเพิ่นแบบเจ้าเฮ็ดกับ
จังหวัดญาติมันกำลังเบิ่งว่าพระ
สิให้บอกโตพร้อมบ่หรือจังไดเนาะหรือจังได
ค่ะบอกโต
บอกสรุปโตไปเลย
จ้า
แล้วบัดนี้ตรวจแล้ว เลขเทียน หาผ้าขาวมาว่างไว้เด้อสิบ่เอากลับไปนำ
ค่ะ
ตอนแล้วบ่เอาเทียนกับ
กำลังเทียโยมเพิ่นมาขอเบิ่งให้เพิ่นเบิ่งอย่าไปหวง
แค่นั้นไอ้
ให้ไปบ้านเป็นของวัด
ได้ยินบ่ล่ะโยมแม่ผู้ใดเฝ้าอยู่นี่
ได้โยมแม่
ว่ากระทายกอยู่ไส
แล้วเพิ่นไปเก็บนะครับ
เนาะกับพระอาจารย์ทำเสร็จแล้วจะเอาน้ำตาเทียนไว้เป็นของวัดกุฎแฮเลยเนาะค่ะ
แม่น
ผู้ใดมาก
ไปมากกะได้เบิ่งได้เห็น
ผู้ใดสิมาเบิ่งก็ให้เพิ่นซื้อจังซี่ล่ะเขามาเบิ่งเอาทำบุญสร้างวัดมันจะได้มีเงินสร้างอยู่นี่
อ๋อผู้ใดสิเข้ามาเบิ่งกับบ่แม่นว่าให้
เอาขันเอายังว่าง
งานถือกมามันก็จะมาทำบุญกันอีก
ค่ะ
เขามาเขาบ่เห็นตัวเลขเห็นแค่ได้นั่นคนเขาเทียบตามองบ่คือกันแต่หกกับเก้าเขาก็มองบ่คือกันเห็นบ่
แม่นครับผม
คนหนึ่งขนาดเฮ็ดหกเก้าก็คักยังมองเป็นหนึ่งหกอย่างนี้
ไก่เสย
ใครโดนเนาะ
เอาอีหยังกับเลขเนาะ
ค่ะ
ผมก็แท้ๆมองเป็น
ดวงคนบ่คือกันเนาะค่ะ
หกเก้าก็ได้
ก็ได้
ลางคนมักเลข 16 เนาะ 69 ให้คักไงเนาะ
ไม่เอา
เฮ็ดกะตีให้ 69 ยังว่า 16 อยู่นั่น
เถียง
อาจารย์ว่าพระสูง
16 เมตร
16 เมตร
16 เมตร
เว้าอยู่
เออ ก็บอกอยู่ไง แกย้ำสามรอบแล้ว ก็ออก 61 ที่วัดไง ย้ำ
โอ้
ค่ะ
ประธานที่จะทำ
ท่านผู้ชมเดี๋ยวแอดจะออกไปรออยู่ข้างนอกเนาะค่ะ ท่านผู้ชมกับเบิ่งอยู่ในไลฟ์สดของพระอาจารย์นะคะ เพราะว่าแอดตั้งกล้องไว้แล้วนะคะ
ฝังตัวนั่นนะ
กี่โมงหน่อย
เที่ยง 27 ค่ะ 27 นาที
เที่ยง 27 นาทีครับผม อีกครึ่งชั่วโมง
เป็นเห็ดเลยใช่ไหม
อีกครึ่งชั่วโมงจังมาพ้อกันอีกเนาะค่ะเนาะ
ตัวเป็นเห็ดไปเลย